สวัสดีครับ MT custom car นะครับผมอ่าวันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับที่ อ่า ติดตั้งชุดอุปกรณ์ชุดปีกนกนะครับเพลาหลังนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังติดอ่าเพลาเพลาหลังนะครับแล้วก็โช้คหลังอาร์มหลัง อ่าแล้วก็จะใส่ล้อนะครับ แล้วก็เป็นคอพวงมาลัยนะครับผม อ่าสำหรับเมื่อวานก็โครงเข็นก็จบไปหนึ่งคันนะครับ นี่โครงเข็นนะครับก่อนที่ว่าจะทำสีหรือว่าวางเครื่องนะครับผม อ่าตอนนี้ก็พักไว้ก่อนนะครับมาขึ้นอีกหนึ่งคัน จะได้ทำไปพร้อมๆกันนะครับทีละสองคันนะครับสองคันถึงหนึ่ง หนึ่งถึงสามคันนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับมามากกว่านี้ก็เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องไรฟานนะครับผมอ่าตัวล่างก็เป็นเครื่องไรฟานนะครับ ตรงไหม ตรงไหมช่างเจ๊ก
ตรงเป๋เลย
ตรงไป อ่า โอเค อ่านี่ก็เบื้องหลังนะครับการทำงานนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ เตรียมถอดทำสีนะครับผม อ่าตัวนี้ เครื่องไรฟันเหมือนกันนะครับผม ติดละตัวนี้ติดละแต่ว่ายังเดินเบายังอ่า ไม่นิ่งเท่าไหร่เพราะว่าคันนี้เป็นชุดแรกนะครับที่ว่ามาปุ๊บแล้วก็เป็น ติดติดเครื่องไว้แล้วแต่ว่า ระยะเวลามันนานนะครับน้ำมันมันไปตันนะครับนมหนูนะครับเดี๋ยวเราเราเอา ชุดคาบูออกมาเช็ดล้างนะครับทำความทำความสะอาดนิดนึงครับแล้วก็น่าจะโอเคละคันนี้ก็ติด อืม นี่ก็สองคันนะครับ ประมาณนี้นะครับแหลกพวงมาลัยติดเรียบร้อย ตั้งล้อตั้งสูตรเรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่แหลกแล้วก็ ตัวเครื่องนะครับผมเครื่องก็ สั่งแล้วนะครับผมแต่ยังมาไม่ถึงนะครับเป็นลายฟาน สำหรับใครที่สนใจนะครับผมชุดโครงเข็นนะครับหรือว่าชุดโครงเชื่อมเองชุดโครงเปล่านะครับแล้วก็โครงเข็นแล้วก็พร้อมขับนะครับก็ถามมาได้ครับผมโครงเปล่านะครับผม ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่ารวม รวมส่งนะครับผมส่วนโครงสำเร็จนะครับ เก้าพันแปดร้อย นะครับบวกค่าขนส่ง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อ่า ส่วนแบบนี้นะครับแบบนี้จะเป็นโครงเข็นนะครับแบบนี้เอาไปวางเครื่องได้เลยนะครับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับเอาไปวางแค่เครื่องนะครับชุดอ่า เบรกมีแล้วนะครับอ่าแปะอ่าคันเร่งมีให้นะครับลูกค้าก็ไปแค่ไปติดตั้งสายคันเร่งนะครับ แล้วก็วางเครื่องได้เลยนะครับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับยังไม่รวมค่าขนส่ง อ่า ใครสนใจก็แอดไลน์มานะครับผมแอดไลน์มาได้ครับที่เบอร์นี้เลยครับผม เบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะครับ MT custom car นะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับเบอร์นี้เลยครับ อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับเดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมส่วนลูกค้าที่สั่งไว้แล้วนะครับมัดจำไว้แล้วก็ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับผมสองคันนี้ก็ เดี๋ยวแจ้งลูกค้านะครับ ส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าถึงไหนแล้วนะครับ โอเควันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ